สวัสดีค่ะ มานำเสนอรถเก๋งมือสอง ให้ทุกท่านได้รับชมและจับจองกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่าน อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ พบกันในวันนี้ค่ะ รถยนต์คันนี้ราคาต่ำกว่าทุน เจ้าของบอกของดต่อค่ะ เพราะปรับให้ราคาแบบพิเศษสุดๆ เอาแบบเน็ตๆแล้วนะคะ คือราคาเหลือเพียง ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ ต้องการขายด่วนเลยนะคะ Chevrolet Sonic LTZ รถปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ตามสภาพนะคะ พอรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ จึงบอกว่าเน้นตามสภาพนะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้จากโรงงาน เครื่องดี ห้องเครื่องแห้ง คัสซีไม่ผุไม่ปะ มีคัสซีด้วยเหรอคะทุกท่าน พวงมาลัย power นะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี วิ่งใช้งานได้นะคะ รถไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุ แอร์เย็น ขับขี่สบาย ทรงสวย ศูนย์ดีค่ะ เอกสารมีครบนะคะ ขับขี่ทางไกลได้สบาย ช่วงล่างวิ่งดี วิ่งทางไกลได้นะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถตัวจริงนะคะ ต้องเน้นโทรเลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ